สวัสดีครับ เจอกันเลยนะครับ ยามเย็นตอนนี้นะครับ ก็สี่โมงหน่อยๆแล้ว ตอนนี้ผมจะมารีวิวที่ ฮาฮาราจูกุไทยแลนด์ สุวินทวงศ์แขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพเรานี่นะครับ ทางไปฉะเชิงเทรานะ จะมาดูว่าวันนี้ เอ่อมีอะไร จุดที่เป็นจุดสนใจและมีอะไรที่น่ากินบ้าง และของแพงไหมนะครับ แต่ผมก็จะพูดแค่ช่วงต้นคลิปนี่แหละ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเป็นการที่แบบว่าเดินถ่ายมากกว่า คงจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมายให้ เอ่อท่านผู้ชมผู้ฟังดูกันเองแล้วกันนะครับ โอเคครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ นี่นะครับ ร้อนหน่อยเพราะมันยังร้อนอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำบริเวณลานจอดรถ ถ้าใครจอดรถแล้วก็แบบว่าเกิด เอ่อเจ็บปัสสาวะหรือเกิดอยากปลดทุกข์หนักก็มาได้ครับ ก็จะมีห้องน้ำชาย ไป เดินไปดูข้างในกัน ไหนตรงไหน อ๋อ ไปดิไป เดินนำไป พอดีมันจะมีคาเฟ่กาแฟอยู่ด้วยนะครับ มันจะเป็นฟาร์มอยู่ติดกัน เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูสัตว์ก่อนว่ามีสัตว์อะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ได้ยินเสียงนกก็แหละ น่าจะมีนกแหละ อย่างหนึ่งแหละ แล้วจะมีอย่างอื่นไหม ตามไปดูกันเลยครับ น่าจะเป็นทางเข้าฟาร์มครับ มันก็ยังมีป้ายบอก อ่า เจอละ Chill Out Farm and Cafe อ่า แน่นอนมีกาแฟอยู่แล้ว แต่คงไม่ได้ซื้อกินแล้วแหละ เพราะว่ากินมาแล้ว อ่า มีดอกทานตะวันด้วย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's
ไป จะให้อาหารสัตว์เหรอ มีกระต่าย
อืม
ตัวอะไรนี่
หนู หนูแฮะหนูแฮมสเตอร์หรือหนูกระต่าย เป็นคาเฟ่
ฟาร์ม นกแก้วอ่ะ เสียงนกแก้ว ป๊าดมีเป็ดด้วย
จะไม่คายหัวไปคายไปหัวนะ
นกอะไรคึกจัง โอ้ อันนี้ อันนี้ก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยนอนเอ็งเม้งอยู่เนี่ย
ไข่มันใหญ่
เอ๋ยเมียวเอ๊ะปะล่ะ เหมียว
มันไม่มีชื่อบอก
น่ารักจัง ลูกผมก็ลูบหัวเล่นก่อนนะแมว น่ารัก อืม อ่า แมวนอนใกล้เลย อันนี้แบบ อะไรจิงโจ้เหรอ น้องกระบือ กินหญ้าอยู่เลยอะ อย่างน้อ
นี่ไข่ใหญ่
อืม แพะ น้องผมคุยอะไรไปนะ แพะ
ที่ทำสวนยางแต่เขาตัดสวน
แพะ น่ารักนะครับ
ใช่ไหม
จะกินแรงมาไหนนะคอกเนี่ย อ้วนบักเลย โอ้ยหมู
มันแลกนี่ได้นะตั๋วนะเอาไปแลก
น่ารักจัง
มีน้ำหวานไม่ไรหรอกก็เอามือปัดปัดสมัยตอนเด็กๆไง
อืม
เนี่ยมันจะมี
ไหนอะให้อะไร
มันนกไม่ไม่นกไม่กัดหรอ ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดแต่เล็บมันจะยาวมันก่อพี่
<laughs> น้องผมเอา ตอนนี้เราเข้ามาในกรงนกแก้วนะครับ เจ้าที่เขาให้ให้เข้ามานะ ก็จะมาดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออ อ่ะกิน
น้องผมกำลังให้อาหารนะครับ ใจบุญสุนทานมากอ่ะให้ไป
กิน
ซูมดู ร้องกันอื้ออึงเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆก็ได้ครับแต่เสียงมันแจ้วแจ้ไปหน่อยนะ อันนี้ซูมใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับ
สีเหลืองล้วนไม่มีแต่ ไม่มี
เอาแครอทมาให้กระต่ายข้างใน มันร้อนอ่ะนะ
โอ้ดูมันร้อนน่าสงสารมันนะมันร้อนจริงนะกระต่าย
อันนี้เราก็ทัวร์ตรงคาเฟ่สัตว์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปตรงที่เป็นฮาราจูกุข้างในนะครับฝ่ายตรงข้ามนะ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วแหละ ก็ร้อนขนาดเย็นก็ยังร้อนนะครับเนี่ยยังร้อนอยู่ แสงแดดส่องหน้าแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ มีดอกไม้ข้างทางเดินตามมานะครับน้องผมเดินไปไหนแล้วเดินตามไปก่อน มีประตูเข้าไปเหมือนทวีภพเลยครับ มาดูอะไรไก่ อ๋อมีไก่ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เดินต่อไปก็น่าจะผ่านตรงที่เป็นร้านคาเฟ่ขายกาแฟนะครับ
อืมเห็นไหมครับนี่ข้างในมีไก่ด้วยนะ
มีแม่น้ำ โอ้ยเจอแมว <laughs> ทำไมมีสัตว์ทุกจุด ชื่ออะไรเหรอ นิ่งมาก นะ
ดอกคูณสีสวยจังดูดิ
เออใช่
แล้วทำไมมันสีแปลกนะ
อ๋อมีป้ายด้วย mini zoo ห้องน้ำ toilet Chill Out fruit drink พิซซ่าเหรอพูดไม่ไหวหรอกพิซซ่า สเต็ก สลัด สปาเกตตี้ เครื่องดื่ม น่าจะเป็นอาหารชิลๆแบบ กินรองท้องมากกว่า เดินทางไปต่อ น้องผมนั่งละ น่าจะเดินจะเมื่อยขา
เดินต่อไหม
กำลังเดินออกแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปชมคาเฟ่ญี่ปุ่นต่อนะครับ ฮาราจูกุ หรือภาษาไทยเรียกว่าฮาราจูกุ มาเลยครับ ร้อน